วันนี้มาพบกับช่อง JC Tour Channel นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆใน TikTok นะคะ ไปเที่ยวแหลมพรหมเทพค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่แหลมพรหมเทพแล้วนะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ คนที่มาเที่ยวน้อยมากๆค่ะ แทบจะแบบได้เที่ยวส่วนตัวกันเลยทีเดียวค่ะ ถึงคนจะน้อยแต่ความสวยไม่ได้ลดน้อยลงเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิวสวยๆของแหลมพรหมเทพตอนนี้กันค่ะ